สมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีจัดการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจังหวัดขอนแก่นที่เดินทางมาเยี่ยมศูนย์อัญมณีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่สำนักงานสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีอาคารเจมคลับคณะผู้บริหารสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจัดการต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวจากจังหวัดขอนแก่นที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์อัญมณีของสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีกว่า 150 คน ซึ่งศูนย์อัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีได้จัดแสดงสินค้าอัญมณีและจิวเวลรี่มาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวในราคาถูกซึ่งสินค้าผลิตจากโรงงานโดยตรงมีให้เลือกมากมายทั้งงานเงินงานทองฝีมือการเจียระไนโดยคนจันทบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและช่วยกระตุ้นรายได้ให้กับจังหวัดจันทบุรีอีกด้วย
เราได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับผมคือจันทบุรีของเราเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านการเป็นต้นน้ำมานานแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยยิ่งจะใกล้การเปิด AEC ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มของทางขอนแก่นนะครับและก็ได้มีการเข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์สำนักงานนะครับที่เปิดใหม่อยู่ตรงหัวมุมถนนศรีจันทร์นะครับและในขณะนี้เนี่ยทางกลุ่มขอนแก่นเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมชมที่ศูนย์จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับครับผม ตรงนี้เนี่ยเรามีการเปิดศูนย์จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับผมที่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ อัญมณีที่เรามีอยู่นะครับผมก็จะเป็นอัญมณีแท้นะครับผมของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับผมครับตรงนี้นะฮะเราก็จะมีในเรื่องของมินิทัวร์นะครับที่จะรับแขก VIP นะครับก็เขาสามารถที่จะมาเป็นคณะรถทัวร์นะครับหรือว่าจะมาเป็นคณะของรถตู้นะครับเราก็จะมีบริการรถกอล์ฟนะครับจะอยู่ที่หน้าศูนย์สำนักงานนะครับพอเขาเยี่ยมชมสำนักงานของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพาเยี่ยมชมตลาดริมน้ำนะครับผมพออยู่ทางด้านหลังตลาดริมน้ำเนี่ยก็จะมีการพูดถึงประวัติการทำพลอยนะครับว่าทำไมจันทบุรีถึงมีชื่อเสียงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศของตลาดพลอยนะครับแล้วก็จะมาชมตลาดพลอยก้อนนะครับแล้วก็มาพักที่ศูนย์อัญมณีแห่งนี้อาคารเจมคลับครับผม ครับ ทุกวันนี้นะครับจันทบุรีนะฮะก็มีชื่อเสียงกว่า 80% นะครับที่เราส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับนะครับออกไปทั่วโลกก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งจังหวัดต่างๆนะครับหรือแม้แต่ชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเยี่ยมชมจันทบุรีขอบคุณครับ